Hi everyone รอบนี้ใช้ iPad นะ โอเค ก็คือวันนี้พี่จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองนะ เป็นการเล่นพวก สิ่งอบายมุขที่แบบบอกตรงๆว่าพี่ไม่แนะนำให้ไปเล่น แล้วก็เป็นอาการชักชวนที่หลอกลวงคนอื่นมากๆ อันนี้พูดจริงๆ พี่พูดจริงๆเลยในความรู้สึกคือทำไมต้องกินหรูโชว์หรูโชว์เงิน ทำไมต้องเอาเงินมาโชว์เพื่อเรียกคนเข้ามาเล่น พี่ไม่แน่ใจเลยนะ แต่พี่จะบอกอย่างหนึ่งคือ สามร้อย บาท บางคนมีค่านะ สามร้อย บาทกินข้าวได้หนึ่งมื้อ อ่า กินข้าวได้หนึ่งวัน มื้อละร้อยบาท บางคนนะ สามร้อย บาทเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันเยอะหรือมันน้อย คุณค่าของเงินมันแตกต่างกันไป โอเค เออ พี่จะพูดอะไรให้ฟัง เออ เนี่ย นี่นะ พี่อ่ะจะพูด sample sample นี่คือเงินนะ เขาจะถ่ายรูปกับเงิน โชว์เงินเลยนะ เออ เนี่ยได้มา ปลดหนี้ได้ นั่นนี่ได้ อื้อหือ บอกเลยเงินเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับพนันเลยนะ จะบอกให้ เงินนี่คือเงินของพี่นะ เออ บอกเลยว่ามันคนละส่วนกัน บางคนโชว์เงินเป็นปึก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 เลย แล้วมาชักชวนคนว่า เออเนี่ย เล่นเนี่ย สามารถปลดหนี้ได้นะ มีหนี้นั่นนี่ คนนึง โอ้โห เงินเป็นตั้ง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  อยากรู้มันเอารูปพวกนี้มาจากไหน ทำไมต้องมาโปรโมท คนที่โปรโมทเนี่ยก็แบบชั่วร้ายอ่ะ เอาตรงๆคือ คนที่จะทำอย่างนั้นได้ก็คือคนที่แบบ ไม่มีจิตสำนึก เห็นแก่ได้ ไม่เห็นว่าเออคนอื่น ความทุกข์ของคนอื่นนี่มันเดือดร้อนแค่ไหน อะไรเงี้ย เงินสามร้อยเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะ สำหรับคนคนหนึ่งอ่ะ เออ บอกเลยว่าอะไรที่เขาแบบโชว์เงินเยอะๆ อยากปลดหนี้ให้กดหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามอะไรเงี้ย อย่าไปเชื่อเลย เขาให้เราเข้าไปในคาสิโน มันก็เหมือนเอาเราอะไปเสียเงิน ถ้าใครเป็นผีก็จะเสียเยอะ เข้าใจความหมายไหม ถ้าใครเป็นผีแบบโอ้โหเล่นแบบจนงมงายสุดๆเงี้ย ก็จะเป็นผีเยอะ พี่อะเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปในสามร้อย แล้วก็ได้โบนัสมาอีกห้าสิบบาท ก็เป็นสามร้อยห้าสิบในการเล่นใช่ไหม พี่เล่น เล่นจาก มันเล่นจากได้กำไรหลักร้อย จนติดลบ อ่ะ สามร้อยพี่ พี่เล่นจนถึงแบบ โอ้โห เข้าใจความหมายไหมว่า เล่นจน เขาเรียกว่าอะไรฮะ เล่นจนแบบ จะเหลือร้อยเดียวแล้วอ่ะ เออ คือเล่นขนาดนั้นเลยนะ แต่ความหมายคือคนที่ไม่โลภมักจะเอาตัวรอด อันนี้พี่พูดจริงๆว่าการที่จะเล่นพวกนี้มันก็เหมือนอยู่ในวงจรพวกนี้คือมันมีความโลภ ความอยากจะได้ อยากจะเอาชนะอะไรเงี้ย เพราะพี่บอกเลยว่าถ้าใครเข้าไปแล้ว สามร้อยอ่ะ ถ้าใครเล่นไปแล้วเสียสามร้อยแล้วก็คือหยุดเลย อย่าจะไปทำอะไรให้มันมากขึ้น หรือว่าถ้าใครอ่ะจากสามร้อยได้กำไรมามาสักห้าร้ อย สองร้อย พันหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถอนออกมาแล้วก็หยุดเล่น ถ้ายิ่งเรายิ่งเล่นนานๆ มันก็จะทำให้เราติด การที่เขาเล่นบาคาร่าอย่างเงี้ยเขาจะเล่นในระยะที่แบบเป็นช่วงๆ เออมีแบบนู้นในห้องเนี่ยในในกลุ่มพี่มีคนใบ้มีคนบอกด้วยนะเออเดี๋ยวเปิดให้ดูมีคนใบ้มีคนบอกด้วยนะแบบเออเนี่ยตามเซียนนะตามเฮียนะ นั่นนี่นี่นี่นั่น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 อะไรเงี้ยใช่ว่าจะได้ทุกครั้งพี่บอกไว้เลย เขาก็จะเอาแต่ตอนที่เขาได้แต่เขาไม่ได้นับตอนที่เขาเสียมาให้เราโชว์แบบโอ้โหมีแต่ได้มีแต่ได้ ถ้าคนบนโลกนี้ไปเล่นแบบนั้นแล้วได้กันเกือบทั้งโลกอะ รับรองว่าคนที่เขาทำอะเขาก็ต้องเจ๊งถูกไหมเออพวกบ่อนอะมันต้องเจ๊งอยู่แล้ว คิดในแง่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาอะจะเสียนะเขาอาจจะได้กับเราเยอะก็ได้บางคนอะเล่นจนงมงายเอาตรงแล้วพี่ก็เห็นเกม บางเกมอ่าอันนี้คือเสริมไปนะพี่เห็นเกมบางเกมนะที่แบบมีเน็ตไอดอลมีอะไรที่แบบโปรโมทนั่นนี่นี่พี่อะเป็นคนหนึ่งที่เห็นว่า เงินมันเยอะพี่รู้ว่าเงินมันเยอะแต่การที่เราไปบอกเขาอ่ะเธออ่ะเท่ากับเธอไปทำให้เขาติด ติดติดแล้วถามว่าเธอจะช่วยเขาหรือเธอจะทำให้เขาจนลงเออต้องคิดอย่างนี้นะพี่อ่ะมีน้องคนนึงเหมือนกันน้ององุ่นนี่แหละก็พูดให้ฟังว่าเออมีคนติดต่อมาหรือใครแฮะ หรือว่าน้องไหนหรืออะไรนี่แหละเออพี่ก็ไม่แน่ใจนะมันมีสองคนนี่แหละพี่ก็จำไม่ได้บอกว่าเขาติดต่อมามาให้โปรโมทเกี่ยวกับพวกพนันนั่นนี่นี่ พี่บอกไว้เลยว่าอย่าไปโปรโมทเลยมันเป็นอะไรที่อบายคือมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วเข้าใจไหมถามว่าพี่อ่ะพี่เล่นมาเนี่ยพี่รู้ว่าวงการนี้มันไม่ได้ไปแบบโอ้โหยาวๆหรอกใครที่โลภมากใครที่เหมือนคนที่แบบโหได้เป็นหลักล้านก็ต้องเสียเป็นหลักล้านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรพี่ถึงบอกว่าเฮ้ยประสบการณ์ในความรู้สึกของพี่เล่นน่ะ ถ้าเขาดึงเราเข้าไปในจุดจุดนั้นแล้วอ่ะถ้าเราออกได้เร็วเราจะมีโอกาสตั้งตัวกว่าเธอซื้อของมาขายของ ซื้ออะไรมาขายมันดีกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบวิเขาเรียกว่าอะไรมิจฉาชีพอ่ะมัน เอาโอกาสที่เราแบบอยู่บ้านเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรจะหารายได้ตรงไหนเขาก็จะดึงเราไปเล่นพวกคาสิโนพวกบาคาร่ามันจะทำให้เธอหมดตัวเธอลองคิดดิมีข่าวหลายๆข่าวนะแบบว่าเออเอาเงินของพ่อแม่เงินเก็บของพ่อแม่ออกมาเล่นเล่นจนหมดเลยก็คือแบบไม่เหลืออะไรเลยคือเหลือแต่ตัวเออต้องคิดอย่างนี้เธอต้องคิดอย่างนี้การที่จะเล่นอะไรที่เป็นพนันอ่ะพี่บอกเลยว่าไม่ดีเอออันนี้พี่สอนนะเตือนนะแล้วก็บอกว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ต้องการที่จะมารีวิวอะไรที่มันเป็นแบบผิด ผิดเออ มันทำให้รู้สึกว่าเราชักชวนเด็กในทางที่ไม่ดีพี่เห็นเด็กหลายๆคนหูมาโอนเงินเข้าแต่เออยิงปาเป้านั่นนี่อะไร เล่นมันก็เหมือนกับเกมน่ะถ้าเล่นแล้วเราเราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรงมงายน่ะมันก็โอเคแต่บางคนเล่นเกมแล้วเพื่อขาย ไอ ดี เออนั่นก็เป็นของเราถูกไหมเราเล่นเติมซื้ออุปกรณ์นั่นนี่เราก็ขายเกมขายไอเทมขาย ไอ ดี เราได้อะไรเงี้ยแต่การที่เล่นเป็นพนันอ่ะมันไม่ได้แบบกำไรนะถามว่ามันได้มานะมันได้มาอยู่แต่มันเป็นเงินร้อนเงินมาเร็วมันก็ไปเร็วอันนี้พูดจริงๆนะแล้วก็มี จะบอกว่าถามว่าพวกพนันพวกเนี้ยมันก็อาศัยลูกค้านี่แหละเราเล่นไปแล้วเล่นเสียถูกไหมเขาก็จะให้เปอร์เซ็นต์เราเท่าไหร่พี่ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจแต่ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะเออเปอร์เซ็นต์อาจจะประมาณว่าเออหนึ่ง ไอ ดี ให้ค่าหัวเท่าไหร่อะหัวละสิบบาทสมมติ ไอ ดี หนึ่งเข้ามาใช่ไหมหัวละสิบบาทถ้าเราเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่ หนึ่งพัน เขาอาจจะให้เปอร์เซ็นต์เราสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สมมติ หนึ่งพัน เราจะได้เงินจากส่วนแบ่งของคนที่เขาเติมอีกสองร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นแบบระบบหัวคิวอะไรอย่างเงี้ยถามว่าพวกเนี้ยพี่บอกตรงเลย มันไม่มีทางรวยไม่มีใครรวยด้วยพวกนี้หรอกพี่บอกตรงๆถามว่าพวกที่เป็นเสี่ยๆทั้งหลายเนี่ยเขามีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเขาอยู่ในวงการนั้นมากมายกลการโกงมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่จะพิจารณาดีๆด้วยพี่น่ะมีเยาวชนก็เยอะเด็กก็เยอะพี่ไม่อยากให้เด็กคนไหนไปแบบโอ้ไปติดงมงายขนาดนั้นถามว่าพี่เล่นไหมพี่ก็เคยเล่นก็คือเราต้องเรียนรู้โรคนี้มันมีแบบไหนบ้างมันเป็นแบบไหนโดนโกงพี่ก็เคยโดนโกงมาแล้วยืมเงินแล้วไม่คืนพี่ก็เจอมาแล้วอะไรเงี้ยคือบนโลกนี้นะมันต้องลองให้หมดทุกอย่างเหมือนเรียนมหาลัยก็ต้องติดให้ทุกอย่าง มี A มี B มี C D มี D มี F พี่ก็ทำมาหมดแล้วพี่เคยติด F เคยแก้ F เคยเรียนใหม่เคยเขาเรียกว่าอะไรนะเคยไม่ผ่านแล้วก็สอบแล้วก็เคย ไม่ได้ไปสอบอะไรเงี้ยเออคือแบบโอ้โหพี่แบบรสชาติมันแบบเยอะมากแล้วพี่ก็จะสอนนะในความรู้สึกคือ พวกที่เราชวนไปเล่นบาคาร่าเนี่ยมันให้เราเล่นบาคาร่ามันมีโอกาสคือห้าสิบกับห้าสิบถ้าเราได้เราก็ได้แต่ถ้าเราเสียเราก็จะเสียเยอะใครที่เล่นแล้วเสียก็หยุดซะไปทำอย่างอื่นเถอะมันเจริญกว่านี้ <laughs> พี่พูดพี่ทุกพี่พูดตรงๆเลยมันเจริญกว่านี้เยอะเออก็ควรที่จะเล่น เขาเรียกว่าอะไรระมัดระวังด้วยมันไม่มีอะไรแบบแน่นอนอยู่แล้วแหละพวกนี้น่ะ พี่บอกเลยว่าพี่อะเติมไปสามร้อยใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะ อ่าอธิบายให้ฟังที่เติมไปสามร้อย แล้วก็ พี่ก็เข้า account พี่ก็หาวิธีการถอนนานมากมันสามารถถอนผ่านหน้าเว็บได้ถ้าใครเข้าเว็บนะแต่เว็บพวกนี้มันก็จะเปลี่ยน account ไปไปบ่อยๆอ่ะเออเป็นว่า account ไอ ดี ชื่อนั้นก็จะเปลี่ยนบ่อยเพราะมันจะโดนจับตลอดเข้าใจไหม เราก็ถอนออกมาถามว่า เรา เล่นได้ด้วยตัวเองหรือกลุ่ม เธอต้องดูด้วยว่าเฮ้ย เปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้จะได้แค่ไหน เขาแบบให้เราจ่ายสามร้อยแล้วให้เข้ากลุ่มเขาจะมีคนพานำมันเหมือนเขาเป็นแบบเหมือนนายหน้า หาหาลูกค้าอะไรเงี้ยเออไปหาเราเข้ามาแล้วก็มาเติมเติมเข้าสามร้อยแล้วก็เล่นจากหลักร้อยได้หลักพันได้หลักหมื่นได้หลักแสนมันไม่มีทางหรอกได้หลักแสนอะบอกตรงถ้าใครจะทำได้ขนาดนั้นบ้านนี้คงรวยหมดนะอันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆเตือนแล้วนะใครเล่นเล่นแต่ ถ้าจะหยุดรีบหยุดพี่ไม่พี่ไม่แนะนำให้เล่นยาวๆเพราะมันเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่ยาวนานเออพี่นี่เล่นมาเล่นในวันเดียวด้วยนะเติมวันนั้น ถอนวันนั้นเลยเพราะว่าพี่รู้แล้วว่าไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่หมกมุ่นมากเราเล่นเนี่ยเราเล่นจากติดสักพี่เหลือแปดสิบบาทไหมตอนนั้นแปดสิบร้อยนั้นนี่เล่นไปบวกขึ้นมายี่สิบบวกสักมาสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเอาติดลบอีกแล้วอะไรเงี้ยมันจะวนลูปอยู่อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบทำไมมันไม่ได้สักทีวะแบบเวลาได้แบบมันก็เขาเรียกว่าขยันเล่นใช่ไหมแต่เวลามันไม่ได้เนี่ยคือมันเจ็บใจสุดๆเออเดี๋ยวพี่จะขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะขึ้นขึ้นวิธีการนั่นนี่นี่ให้ดูแล้วกันนะโอเค ยังไงก็ ระวังแล้วก็อย่าไปเล่น ถ้าเล่นก็เล่นให้ได้อย่าเล่นให้เสียถ้าเสียแล้วหมดแล้วก็คือหมดเลยอย่าไปเล่นแบบนั้นอีกเข้าใจไหมเป็นบทเรียนไว้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงๆสักสามร้อยเนี่ยคือราคาแพงมากเลยนะสามร้อยเนี่ยบางคนกินข้าวได้หลายมื้อ <laughs> โอเค ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยช่วงนี้เขาแบบโปรโมทกันใหญ่เลยให้ เล่นนั่นนี่ได้เงินนั่นนี่มีคนคอมเมนต์ด่ามากมายว่าเออหลอกลวงนั่นนี่ไม่จริงอะไรหน้าม้านั่นนี่อะไรเงี้ย ก็พิจารณาดีๆด้วยนะจ๊ะทุกๆคนโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ถ้าเป็นเกร็ดความรู้ทำให้ตัวเองเขาเรียกว่าอะไรมีความรู้มากขึ้นมันก็ดีกับตัวเองโอเค ยังไงก็อย่าไปอยู่ในจุดๆนั้นเลยนะพี่แนะนำว่า ทำอะไรที่มันสุจริตดีที่สุด <laughs> บอกตรงๆไปแล้วทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดด้วยนะจ๊ะ